สวัสดีครับ พบกับพี่ฟิล์มอีกแล้วนะครับ ใน Brookhaven วันนี้นะครับเราอยู่กับน้องๆ FC ของเราเช่นเคยเลย วันนี้นะครับเราก็เปลี่ยนชื่อจุดทำคลิปของเรามาเนาะเปิดคลิปที่ใหม่อีกแล้ว แต่ละคลิปพักนี้นะครับไม่ซ้ำที่กันเลยทีเดียว โดยรอบนี้นะครับหลายคนคงน่าจะเห็นแล้วว่า มีอะไรแดงๆอยู่ข้างหลังนะครับ นั่นแหละคือธีมในวันนี้ของเรานะครับ วันนี้เราจะให้น้องๆทุกคนไปทำร้านอาหารญี่ปุ่นกันนั่นเอง โดยรอบนี้นี่ครับธีมของเราค่อนข้างที่จะแบบหลาย ๆ คนน่าจะชอบแบบความเป็นญี่ปุ่น ความเป็น Japan เอ่ยใดเนาะโดยรอบนี้นี่ครับก็จะให้ทุกคนไปทำร้านอาหารญี่ปุ่น ซึ่งโจทย์เน้นๆเลยนะครับ จะเน้นไปที่ร้านอาหารแบบ feel แบบญี่ปุ่นจ๋าๆเลยแบบเป็นญี่ปุ่นจริง ๆ นะครับพวกราเมงเงี้ยซูชิสายพานอะไรเงี้ยเพราะว่าตอนเนี้ย Brookhaven อัปเดตตัวสายพานเข้ามานั่นเองนะครับเหมือนเห็นแบบใน TikTok มีคนทำคลิปออกมาอุ้ยน่าสนใจมากการทำซูชิสายพานนะครับก็หวังว่าวันนี้จะมีคนเอาไอเดียนี้มาทำนั่นเองยกเว้นนะครับจะเป็นซูชิสายพานกันหมดเลย คะแนนอาจจะหายไปเยอะมากเลยนะครับฉะนั้นก็อย่าทำซูชิสายพานกันหมดทำอย่างอื่นกันบ้างนะครับโอเคนะ จะทำเป็นวัดแล้วแบบเป็นร้านอาหารก็สามารถทำได้เหมือนกันนะเว้ยดูมีความแบบคลาสสิกใดๆสามารถทำได้นะครับและสำหรับใครนะครับที่อยากจะเข้ามาทำคลิปแบบเหมือนเพื่อนๆอย่างนี้นะครับก็อย่าลืมกดติดตามนะครับกดไลค์คลิปนี้แล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมกดเข้า Discord ใต้ description ด้วยนะครับหรือว่าใต้ล่างคลิปนี้นั่นเอง โดยรอบนี้นะครับมีใครมาทำคลิปกับเราบ้างเดี๋ยวเราจะมาดูกันทีละคนมาขานชื่อกันทีละคนเลยแล้วกันนะครับมาเลยเรามาน้องแฟงแฟงเย็นๆอันนี้น้องแฟงนี่ครับคนแรกใส่แมสด้วยนะครับการฝุ่น PM น้องไม่ต้องไปซ่อนหลังเพื่อน น้องดีมนี่ครับยกต้นซากุระมากันเลยทีเดียว น้องผักขมนะครับหนูจะเป็นเชฟอาหารฝรั่งเศสเหรอลูกน้องชานมนี่ครับและก็น้องพอสนั่นเองน้องพอสก็คือทรงผมพักนี้รู้สึกใช้ทรงนี้บ่อยมาก แต่ก่อนไม่ใช่ทรงนี้นี่นาคนต่อมานะครับก็จะเป็นน้องนีโน่อุชุดพร้อมมากดูเป็นพ่อครัวอาหารญี่ปุ่นสุดๆเลย เอ๊ะน้องอะไรเนี่ยลาวาหนูเป็นผสมผสานระหว่างไทยกับญี่ปุ่นเหรอครับ หรือยังไงเอ่ยคนต่อมานะครับก็จะเป็นน้องโนอานะครับเรือโนอาก็มาจังหวะนี้ คนต่อมานะครับน้องทามนะครับน้องสกายน้องนินนะครับแล้วก็ปุ๋ยอะไรเนี่ยซิมปุ๋ยหรืออะไรสักอย่างหนึ่งนะครับน้องคนต่อมาน้องต้าครับอ๋อและนี่ก็คือคนที่จะมาทำคลิปกับเราในวันนี้นี่ครับวันนี้ซึ่งเป็นวันที่เหมือนจะเป็นวันจันทร์นะไม่ใช่วันหยุดคนเลยมาทำกับเราค่อนข้างที่จะน่ารักเลยและตรวจง่ายด้วยแหละโอเคนะครับวันนี้เป็นวันสอบโอเน็ตของใครหลายๆคนด้วยใครที่ไม่ได้มาทำคลิปวันนี้ก็แปลว่าไปสอบโอเน็ตฉะนั้นก็สู้ๆกับการสอบโอเน็ตนะครับของน้องๆม.3 แล้วก็น้องๆป.6 แล้วก็ม.6 ทุกคนเลยนะครับขอให้สอบได้คะแนนเยอะๆแล้วกันนะครับวันนี้เหมือนจะสอบแค่ป.6 อย่างเดียวหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับแต่ก็สู้ๆครับเป็นกำลังใจกันขอให้สอบได้ทุกวิชา 50 คะแนนขึ้นแล้วกันสู้ๆครับใครที่ไปสอบโอเน็ตแล้วไม่ได้มาทำก็อย่าลืมเม้นเอาไว้ให้กันด้วยนะจ๊ะใต้คลิปเลยถ้าพร้อมกันแล้วไปดูกันเลยนะครับว่าวันนี้เราจะให้น้องๆไปจัดแล้วน้องๆจะจัดออกมาสวยงามกันขนาดไหนไปดูกันเลย let's go ไปกันเลยครับ เลือกที่กันได้เลย จะไม่จำเป็นจะต้องเป็นบ้านนะครับ สามารถเป็นร้านค้าได้ เพราะว่าภาพที่พี่เห็นตอนนี้ใน Brookhaven นะครับมีความเป็นตัวญี่ปุ่นค่อนข้างมากเลยนะครับในตัวของส่วนนี้เลยซุ้มประตูญี่ปุ่นอะไรประเภทนี้นะครับซึ่งบางร้านในเมือง Brookhaven รอบนี้นะครับก็จะมีความเป็นญี่ปุ่นแบบสุดๆเลย สามารถเลือกไปจับเลือกไปจองกันได้เลยนะครับเผื่อไม่อยากจำเจอยากจะทำบ้านเดิมๆเพราะว่าบ้านมันไม่ได้เปลี่ยนไปด้วยไงทุกคนนั่นแหละฉะนั้นก็เลือกสรรพื้นที่ทำเลในการจัดตั้งร้านของตัวเองให้ดีๆนะครับอยู่ได้สูงสุดที่4คนเช่นเดิมนะครับตอนนี้เหมือนจะมีการจับจองบ้านในโซนนี้เป็นพิเศษอันนี้เป็นโซนทำเลทองเลยก็ว่าได้นะครับนั่นก็คือบ้านหลังที่24แล้วก็บ้านหลังที่23นะครับนี่เป็นโซนทำเลทองมากมีหลายๆคนนะครับเลือกที่จะจับจองบ้านหลังนี้มาเป็นบ้านในการจัดเป็นอย่างมากเลยนะครับ เดี๋ยวเราก็จะไปสะโพะจะแบะจัดกับเขาบ้างนี่ครับเดี๋ยวเราจะเลือกเป็นบริเวณที่เป็นจุดเกิดแล้วกันนะครับเอ้ย เราใช้จุดเกิดในการจัดร้านอาหารของเราเดี๋ยวเราจะเริ่มประดับประดากันแล้วเพราะว่าบริเวณจุดเกิดมันจะมีซุ้มญี่ปุ่นอันใหญ่มากอยู่นั่นเองนะครับซึ่งก็น่าจะจัดออกมาแล้วน่าจะสวยพอใช้ได้เลยทีเดียวเนาะนี่โอ้โหแบบมันสวยมากอลังการมากเลยแต่พี่นั้นก็ไม่ได้มีจิตใจในการที่จะทำแบบอลังการมากขนาดนั้นนะครับเพราะก็ทำไม่ค่อยเป็นนะครับแต่ก็จะพยายามดูหน่อยสิอันนี้ก็จะทำเป็นห้องครัวแล้วกันจะทำเป็นโซนห้องครัวนะครับจะเลือกเป็นไม้นี้เพราะว่าทำเป็นประตูนั่นเองนะครับเลือกเป็นสีแดงนี้เลยแล้วก็นี่ครับกระเถิบมาด้านนี้นิดนึงนี่ครับก็จะเลือกเป็นไม้ชิ้นแบบนี้เช่นกันนะครับนี่เลยคือสวยงามมากเลิศเลยกันเลยทีเดียวนะครับเลิศเลอ perfection นี่อันต่อมานะครับเราก็จะเลือกเอาตรงนี้วางไม่ได้เอาตรงนี้วางไม่ได้ได้ไงต้องเข้ามาด้านในถึงจะวางได้นี่นะครับก็จะเป็นโซนครัวของทางเรานั่นเองครับเราก็จะเลือกใช้เป็นเคาน์เตอร์ด้านหน้าเล็กๆนะครับเป็นเดี๋ยวย้อมเป็นสีแดงด้วยนี่เคาน์เตอร์สูงเนาะเป็นเคาน์เตอร์แบบชนิดยืนนั่นเองนะครับนี่สวยงามอันนี้ก็จะเป็นการทำซุ้มขึ้นมาซุ้มเล็กๆนี่ครับเราก็จะใส่พวกสีแดงสีดำเสาเราจะให้มันเป็นสีดำครับเพื่อให้ร้านเรามีการตัดระหว่างแดงกับดำนั่นเอง ให้มันดูสวยมากขึ้นเนาะนี่ครับเชฟแบบนี้เลยเฮ้ยแค่นี้แบบก็ดูคล้ายร้านอาหารแล้วปะพอต่อมานะครับเราก็จะเลือกตัวที่เป็นโต๊ะเก้าอี้นั่นเองนะครับร้านเราก็จะเหมือน feel ร้านเหลาแบบญี่ปุ่นจีนๆนะครับเราก็จะใช้เป็นนี่เลยโต๊ะแบบนี้นะครับแล้วก็ย้อมด้วยสีแดงนั่นเองสีอันเป็นสิริมงคลนะครับปึ๊บแบบนี้เลยนะครับสวยงามมากน่ารักน่ารักเลยทีเดียวเหมือนเหล่าจีนเนาะเหมือนเหล่าจีนได้อยู่ก็มีความเป็นญี่ปุ่นมีจีนจีนเนาะเฮ้ยตอนนี้เรารู้สึกเหมือนแบบเราเคยทำคลิปแบบนี้ไปเลยเพราะว่าตอนนั้นเราก็ทำช่วงที่เป็นตรุษจีนใช่ไหมก็จะทำเป็น feel เดียวกับตอนนี้เลยนะครับแต่เอาทำไมพี่เสกบ้านไม่ติดทำไมพี่เสกไม่ติดช่วยด้วยตรงนี้มันวางไม่ได้เหรอทุกคนอุ้ยวางได้แต่มันต้องหาทำเลดีๆนั่นเองโอ้ บางที่มันตอบโดนบล็อกร่องหนนั่นเองนะครับในการทำให้ระวังไม่ได้เราก็จะค่อยๆวางนั่นเองนะครับปึ๊บแบบนี้เลยเชฟสวยมากเดี๋ยวเราจะตัดภาพแล้วก็มารีวิวร้านของพี่ตอนที่พี่ทำเสร็จกันเลยแล้วกันนะครับตัดภาพไปกันเลยเราจะไปดูร้านน้องๆด้วยว่าทำออกมาสวยขนาดไหนตอนทำเสร็จนี่ครับอยากให้มีพนักงานอยากให้มีแบบการใช้ชีวิตจริงเราจะไป roleplay สักหน่อยนะครับโอเคครับตัดภาพไปเลยโอ้ เคครับ ตอนนี้ก็เสร็จแล้วนี่เลยโอ้แบบสุดยอดนะครับ สวยงามมากด้านหน้านะครับ เราก็จะมีนี่เลย แมวนะครับ เป็นสิงโตแล้วกันเนาะจำลองมันเป็นสิงโตนะครับที่อยู่หน้าร้านของเรานี่ครับ นี่เลย เรียกลูกค้าปัดเป่าสิ่งไม่ดีนั่นเองนะครับ แล้วก็นี่เลย เรามีในส่วนของนะครับ น้ำตกด้วยเป็นน้ำพุน้ำตกเป็นน้ำไหลเนาะน้ำไหลก็จะเหมือนแบบเงินไหลเข้ามาเนาะไม่ได้ไหลออกไหลเข้านะครับ นี่น้ำตกไหลย้อนกลับเข้าร้าน น้ำตกแบบใหม่นะครับ เข้ามาด้านในนะครับ เราก็จะเจอนี่เลยโซนต้อนรับนี่ครับโอ้โหสูงนิดนึงนี่ครับเราก็จะเจอกับโซนที่เป็นนี้ด้วยนี่เป็นโซนปิ้งย่างนี่ครับของเราเป็นร้านปิ้งย่างญี่ปุ่นนะครับไม่ใช่ปิ้งย่างเกาหลีนะเป็นปิ้งย่างญี่ปุ่นนี่แบบสวยงามมาก นี่ก็จะเป็นภายในของเรานั่นเองนะครับมีการตกแต่งอย่างสวยงามแล้วเรียบร้อย ให้คะแนนพี่เท่าไหร่ก็อย่าลืมเม้นเอาไว้ใต้คลิปด้วยนะพี่ว่ามันก็ได้อยู่ไม่แย่นะ ไปดูบ้านหลังต่อมากันบ้างเลยนะครับ บ้านหลังที่ 18ได้17 นั่นเองอ๋อ17 ก่อนเนาะมาหลังที่ 17 นะครับ ก็นี่เลยเข้ามาด้านในนะครับ ก็จะเจอกับซุ้มญี่ปุ่นแบบนี้นะครับ แล้วก็ด้านหน้ามีความอลังการมากอะไรเนี่ยแผนงกั้นอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ โอ้โหแต่ก็สวยอยู่ได้อยู่นะครับ ทุกคนอยู่ประจำร้านตัวเองนะครับ ถ้าประกาศที่ 1 แล้วเขาไม่อยู่ประจำร้านตัวเองพี่ยกเลิกที่ 1 ทันทีเลยนะจ๊ะมี 2 บ้านนะครับ มีบ้านหลังไหนบ้างอะตรงข้ามเลยใช่ไหมครับอ๋อเป็นบ้านหลังตรงข้ามนั่นเองต้องตรวจหลังไหนก่อนระหว่างฝั่งนี้กับฝั่งนั้นครับต้องตรวจบ้านหลังที่เท่าไหร่ก่อนพี่ต้องตรวจบ้านหลังที่เท่าไหร่ก่อนเอ่ยยืนนิ่งแล้วนะครับ ตอนนี้ 22 ครับ หลังนี้อ๋อแล้วทำไมเราไม่เอา 22 มา20ไว้17 เลยครับแปลกเนี่ยคนเรานี่ครับมาในส่วนของด้านนี้นะครับ ก็จะเป็นร้านอะไรเอ่ยยินดีต้อนรับเข้ามาก็จะมีการรับบัตรคิวนี่ครับนี่เลยอยู่ตรงด้านนี้ แล้วก็มีขี่ม้าฟรีด้วยมี 2 โซนเนาะก็จะเป็นโซนห้องด้านบนกับโซนฝั่งนู้นนี่ครับนี่ขึ้นมาห้องด้านบนนะครับ ก็จะมีโซนปิ้งย่าง เข้ามาเอาทำไมประตูเปิดไม่ได้ครับพี่ไม่ประตูเข้าไม่ได้อะเดี๋ยวนะ มันเกิดขึ้นอีกแล้วทุกคน เดี๋ยวเราออกเข้าใหม่แป๊บหนึ่งนะครับรอนานเกินนี่กลับมาใหม่เลยนี้นะครับ เข้ามาในโซนด้านบนเนาะก็จะมีในส่วนของห้อง VIP นะครับนี่เลยโอเค นี่ขึ้นมานะครับอู้ทำไมเราใช้ลังกระดาษกั้นเลยล่ะอ๋อมีโซนดนตรีด้วยนะครับ นี่ฟังดนตรีเป็นโซน VIP มีห้องน้ำนะครับตั้งอยู่ตรงด้านนี้ด้วยห้องน้ำชัดมากเห็นชัดมากใครขี้ใครเยี่ยวเห็นชัดมากเลยนะครับโซนนี้ก็จะเป็นซูชิสายพานนะครับนี่เลยเข้ามาด้านในนี้ก็จะเจอกับโซนซูชิสายพานนี่ซูชิสายพานตรงนี้นะครับโอ้ส่วนโซนด้านนี้นี่ครับก็จะเป็น feel แบบนั่งดูรถวิ่งไปวิ่งมานั่นเองนะครับโอเคอุ้ยแต่สวยนะรับได้เลยนะ กับความแบบสวยงามของร้านนี้ แต่แอบมีความรกนิดนึงไม่นิดแหละเยอะอยู่นะครับควันอะไรตรงนี้แล้วไปดูโซนขี่ม้าหน่อยดีกว่าโซนขี่ม้าก็ม้าตัวสีแดงทำไมเราจะมีม้าตัวสีแดงไว้ทำไมกัน ม้าย้อมสีเหรอครับเข้ามานี้ก็จะเจอม้าสีขาวแล้วก็อ๋อนี่ก็จะเป็นสวนม้านะครับที่เอาไว้ขี่ม้าฟรีได้นั่นเองเนาะในส่วนด้านนี้เข้ามาด้านในด้านนี้นะครับเราก็จะเจอกับร้านในโซนที่เป็นแบบว่า outdoor นะครับกันบ้างเข้ามาก็จะเป็นร้านอาหารปิ้งย่างเหมือนกันนะครับนี่ก็จะเป็นโซน outdoor นั่นเองแล้วก็จะมีแบบซูชิสายพานแบบ outdoor นะครับแบบนี้เลยใช้ท่อ PVC ในการทำสายพานนะครับโอ้มีความแปลกใหม่เอออันนี้ก็สวยนะจริงๆก็รับได้อยู่นะไม่แย่เลยนะแต่วงดนตรีพี่ว่ามันใหญ่ไปนิดนึงเราไม่ควรเอาวงดนตรีมาแบบเยอะขนาดนี้นะครับไปดูร้านต่อมากันบ้างแล้วกันว่าร้านต่อมาเนี่ยจะเป็นร้านอะไรนะครับไปกันเลยอันนี้อะไรเนี่ยเซแปลนร้านหลังที่18 18นี่คืออะไรครับไปของอ๋อยินดีต้อนรับเข้าสู่ร้านญี่ปุ่นสายพานแล้วทำไมมากันหมดเลยครับเต็มไปหมดเลยอันนี้ใครเป็นเจ้าของร้านบ้างใครไม่เกี่ยวแล้วคนอื่นล่ะครับประจำร้านตัวเองเลยครับประจำที่ตัวเองยินดีต้อนรับลูกค้าดีๆหน่อยแบบนี่พนักงานต้อนรับยืนอยู่หน้าร้านอะไรอย่างนี้ พนักงานต้อนรับ2คนเลยไม่มีใครเป็นเด็กเสิร์ฟข้างในเลยเหรอ เข้ามานะครับเราก็จะเจอกับโอ้ ปาร์ตี้หรือเปล่าเนี่ยที่จริงเราทำผับหรือเปล่าลิเก เรามีลิเกโอ้คำถามคือเราทำร้านญี่ปุ่นไม่ใช่เหรอทำไมมันมีลิเกวันนี้ก็จะมีทางขึ้นไปโซน VIP นะครับด้านล่างก็จะมีโซนคนตังน้อยอะไรคือโซนคนตังน้อยวะโอ้เป็นเราจะกินข้าวในห้องคุกห้องขังกันเลยเหรอครับเอาห้องนี้มันก็ใช่อยู่นะมันก็ได้ feel VIP อยู่นะมันก็เลิศอยู่นะทำกินเองแล้วเราจะกินในร้านอาหารทำไมเราจะทำกินเองฮะเรากินอยู่บ้านไม่ดีกว่าเหรอครับน่าจะสบายกว่าเยอะอันนี้ไม่ต้องไปใช่ไหมขึ้นไปด้านบนต่อเลยนะครับขึ้นไปด้านบนต่อเลยแล้วก็จะเจอกับอ๋อโซนแบบว่าซูชิสายพานแบบโซนธรรมดานะครับมีดนตรีบรรเลงเบาๆกลับขานแล้วก็จะมีเชฟนะครับมาเดินบริการเราแบบชิดติดตัวเนาะแบบนี้เลยเหมือนมีเชฟส่วนตัวติดตัวอยู่ตลอดเวลาที่อยู่บนสายพานนะครับก็จะเป็นน่องไก่นะครับสุดเท่นั่นเองนะครับ22ยังไม่หมดอีกเหรอครับจะให้พี่ขึ้นไปตรวจบนไหนอีก22จริงๆมันยังไม่ถึงเลยนะใช่ไหมแต่เราขึ้นไปดูสิครับมันมีตรงไหนอีกที่เรายังไม่ได้ตรวจเอ่ยเราต้องตรวจละเอียดแบบไหนกันบันไดอยู่ไหนพี่บันไดนะพี่บันไดอยู่ไหนมันมีชั้น2ไหมเนี่ยบันไดอ่ะแม่มันขึ้นไปยังไงมันไม่มีบันไดนะมันไปบอกว่าตรวจไม่ครบหรอพี่ตรงนี้มาแล้วจ้าพี่ชายจะให้หนูเข้ามาทำอะไรหลายรอบพี่ชายบ้านหลังนี้หัก800คะแนนหรอไม่ใช่ โวยวายแล้วตอนนี้มาบ้านหลังที่23กันบ้างนะครับนี่เลยบ้านหลังที่23ก็จะเป็นนี่ตู้ ATM นะครับอยู่ด้านหน้าก็จะมีเป็น feel ร้านราเมงด้วยมีขนมเป็นพวกหอยนางรมนี่ครับอยู่ด้านในด้วยนะครับเข้ามาเราก็จะเจอกับนี่เลยพนักงานต้อนรับนะครับอยู่ด้านหน้าอันนี้เป็นร้านค้ายุคใหม่แล้วเนาะก็จะมีพวกหุ่นยนต์ AI เข้ามานะครับแบบปัญญาประดิษฐ์เนาะเข้ามาในส่วนนี้โอ้สวัสดีครับผมเข้ามาด้านในก็จะเจอกับนี่เลยซูชิสายพานนะครับนี่สุดตึงสุดเทก็จะมีเชฟนะครับนี่ทำอาหารรังสรรค์อาหารแล้วก็ไหลมาเป็นจานเปล่าออกมาด้านนอกนะครับโอ้โหก็คือกินลมชมวิวชมอากาศหรืออย่างไรเอ่ยเข้ามา อ๋อนี่ก็จะมีการสาธิตการทำอาหารด้วยนะครับทำขนาดนี้ครัวพังกันไปข้างหนึ่งแล้วนะครับ อย่างนี้ ฟันแรงฟันดังฟันจริง ๆ เลยเข้าไปฝั่งนู้นกันบ้างนะครับ ตรงนี้ก็จะมีอันนี้อะไรน้ำพุร้อนนี่ก็จะมีโซนน้ำพุร้อนนะครับ ก็แช่ไปด้วยกินไปด้วยกันเลยทีเดียวนะครับจังหวะนี้ อันนี้ก็สำหรับใครไม่อยากจะกินเป็นสายพานอยากจะสั่งเอาก็มาในโซนด้านนี้ได้นั่นเอง นี่ก็จะมีโซนซูชิสายพานเหมือนกัน อันนี้ก็จะเป็นอะไรสายพานไม้ไผ่นี่ครับ อันนี้ก็จะมีในส่วนของราบานะครับราเมงสบาอะไรนี่ราเมงสบะ ราเมงซาบะนี่ครับอยู่ตรงด้านนี้นั่นเอง เข้ามาเราก็จะมีความแต่งก็สวยอยู่นะครับ ได้อยู่ไม่ได้แย่มากพอรับได้นะครับ ในส่วนตรงด้านนี้ ไปบ้านต่อมากันบ้างต่อไปเลยละกัน บ้านหลังต่อมานะครับก็จะเป็นบ้านหลังที่ 30 แล้วนั่นเอง บ้านหลังที่ 30 นะครับ ก็จะเป็นซากุระนะครับนี่เลย แล้วก็จะมีชาบูนะครับกับซูชิอยู่ตรงด้านนี้นะครับอ๋อสวยงามมากยินดีต้อนรับสวัสดีครับ โอ้พนักงานแต่งตัวดีอ่ะแต่งตัวรสใช้ได้ใช้ได้ เรียบง่ายดีนะ ร้านดูแบบไฮเทคดีว่ะชอบอ่ะความไฮเทคนี้อ๋อร้านมันมีความแบบผสมผสานด้วยมีความไฮเทคปนเปกับความเป็นซูชิสายพานอุ๊ยชอบร้านนี้นะ ดู clean ดีสะอาดมาก แต่ด้านบนนี่มีอะไรไหม ไม่มีเนาะเสียใจเสียใจจากข้างบนไม่มีอะไรอ่ะ คือห้องข้างล่างทำดีมาก มันดูสะอาดข้างบนน่าจะทำเป็นห้อง VIP น่าจะดี มีดนตรีมีอะไรเอ่ยใดด้วยโอ้โอเค วิวดีเลือกทำเลดีมาก ร้าน clean ดีอะครับ โอเคเลยร้านนี้รับได้รับได้ร้าน clean ดี ไปดูร้านต่อมากันบ้างนะครับ ร้านของน้องนินนั่นเองเป็นบ้านหลังที่เท่าไหร่เนี่ย31นะครับน่าวแม่ครับไปร้านอื่นมาไม่ตรวจไปปวดร้านอื่นมาไม่ตรวจไปหนีเลย หมดแล้วครับ โอเคครับผมเรียบร้อยแล้ว เราทำเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็จะเริ่มกันแล้ว อะหยอกเล่นนะกลับไปกลับไป อย่าให้รู้นะว่าไปป่วนร้านคนอื่นเข้ามา มาตรวจใหม่มาตรวจครับครับ ผมไปอยู่ประจำร้านตัวเองกันนะครับ อย่ามายืนตรงนี้นะครับ ไปอยู่ประจำร้านตัวเองครับ ยัง warp มาบ้านหลังเขาอีก ยัง warp มาบ้านหลังเขาอีกเดี๋ยวบล็อกคนละเดี๋ยวบล็อกคนละGG นะครับ มาบล็อกคนกันดีกว่า แม่จ้าหนูอยากดูตูนชื่อหายไปแล้วแม่จ๋าหนูอยากดูตูนจ้าเรียบร้อย บอกแล้วอย่ามายุ่งกับร้านบ้านคนอื่นเขายินดีต้อนรับพี่นะครับผมเข้าไปด้านในจะมีอะไรเอ่ยโอ้ซุ้มประตูสวยนะเนี่ยอ๋อร้านอาหารจะอยู่โซนชั้นล่างนั่นเองนี่ครับลงไปชั้นล่างอ๋อต้องอุ้มขึ้นไปด้วยบริการดีถึงใจแบบถึงขนาดต้องอุ้มขึ้นไม่ได้จะขึ้นได้นะครับพี่ชายโอ้โห เดินกันเองนะครับขึ้นกันเองนะโอ้ยลำบากหักคะแนนค่าเดินขึ้นมาเนี่ยโอ้ยกว่าจะขึ้นไปได้นะครับ ชีวิตลำบากมากขึ้นมาด้านบนนะครับ เราก็จะเจอกับโซนของซูชิสายพาน พร้อมกับโซนนะครับชิงช้าในโซนด้านนี้นั่นเอง เข้ามาก็จะมีเป็นเคาน์เตอร์บาร์ด้วยนะครับ ในส่วนด้านนี้ อันเนี้ยเข้ามาจากตรงไหนกันซุ้มเนี้ยอันเนี้ยครับที่เป็นเอาโต๊ะอันเนี้ยเข้ามาจากตรงไหนอะพี่อยากรู้พี่อยากรู้มานานแล้วลงรถเหรอครับอ๋อพวกล้อรถอยู่ในโซนล้อรถใช่ไหมอยู่ในโซนล้อรถโอเค เจอแล้วเพราะว่ามีความอยากจะเอาไปทำหลายรอบแล้วเนี่ย อันเนี้ยหาไม่เจอสักทีว่าจะเอาไปทำพวกเคาน์เตอร์บาร์เมื่อกี้มันเห็นใครโผล่แวบๆมาที่บ้านหลังนี้เนาะเราเตรียมหักคะแนนอยู่ตอนนี้ช่วงนี้ เข้ามาในด้านในนะครับ เราก็จะมีในส่วนของโอ้ใจกลางสุดแสนสวยงามเฮ้ยอันนี้สวยนะแต่ก็ยังมีร้านหนึ่งที่เขาแบบเขาทำ clean อ่ะเขาทำ clean สวยดี แต่ร้านที่ได้ที่หนึ่งนะครับ มี